ไม่มี บอกว่าไม่ได้เอามา ก็ออกมาส่งของแป๊บเดียว แม่ไม่ได้หยิบมาแม้มมา ไหนบ้านอยู่ไหนลูก บ้านเราอยู่ไหนคะ ถึงบ้านยัง ถึงบ้านยัง ไหน บ้านอยู่ไหนจำได้ไหม ชี้ดิ ไหนอะถึงบ้านยัง ดูดิ ไหนบ้านอยู่ไหน ไหน ถึงบ้านยัง ไหนบ้าน ไหนบ้าน ชี้ดิ ถึงยัง โอ้ เลยละ เลยบ้านละ ใช่บ้านเปล่า ไปยังอ่ะ ไปยังอ่ะ อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ใช่จิ๊บป่ะ ใช่จิ๊บป่ะ นู่นน่ะ มาแล้ว ใช่จิ๊บป่ะ ฮะ ตัวอะไรอ่ะ ดูดิ ตัวอะไร ฮะ
มาไปแล้ว
ไปแล้วไป จิ๊บ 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 จิ๊บ